I'm a fucking crazy shit.
เอาเลยครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่ผมนาย Ahtee papang นะครับกับเกม The Last Stand นั่นเองนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมเว็บที่มีมานานพอสมควรแล้วครับ ก็คิดถึงก็เลยกลับมาเล่นนะครับ เกมนี้จะเกี่ยวกับว่าอ่าเราต้องอ่าคอยป้องกันฐานจากพวกซอมบี้ที่จะบุกเข้ามาจัดการกับเรานะครับ ซึ่งเกมนี้จะตื่นเต้นแค่ไหนเดี๋ยวก็ไปรับชมกันเลยนะครับ Play เลยเนี่ยครับมันก็จะอธิบายเกี่ยวกับเกมนะครับ เดินยังไง reload เปลี่ยนปืนยังไงอะไรอย่างนี้นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีปืนอะไรนะ มีปืนเดียว วันที่หนึ่งนะครับ ก็หลังจากที่เราสร้างกำแพงเสร็จเรียบร้อย เราก็ต้องรอเวลาที่หวังว่าจะเจอผู้รอดชีวิตต่างๆนะครับ เพื่อมาช่วยกันเอาชีวิตรอดไปด้วยกันนะครับ โอเค มา อืม เริ่มมาก็ ซอมบี้บุกเลยเว้ย คืนนี้ คืนนี้เราต้องรอดให้ได้ พยายามยิงหัวนะครับ เล็งหัวมันไว้ อืม ซอมบี้มันมีจุดอ่อนที่หัว อืมอืมตัวนี้ใกล้มาแล้ว สังเกตว่าขวาด้านขวาล่างจะมีบอกอ่าเลือดของฐานเรานะครับ ถ้าพังเมื่อไหร่นี่งานเข้าแน่นอน อืมอืมอืมเฮ้ยเฮ้ยอย่าตีอย่าตีอย่าตีเยอะไอ้หนู อย่าตีเยอะ อืม เรียบร้อยครับ คืนแรกก็สำเร็จไปได้ด้วยดี ปกป้องฐานไว้ได้ โอเค เราอะลืมอธิบาย <laughs> ตรงนี้ก็จะมีเวลา สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ซึ่งเราจะต้องแบ่งเวลาว่าจะเอาไปสร้างฐานไอ้ไม่เอาไปซ่อมแซมฐานที่โดนซอมบี้ทำลายเมื่อกี้นะครับ หรือว่าจะหาอาวุธ แล้วก็หาผู้รอดชีวิตนะครับ เราก็จะแบ่งเวลาไป สอง ชั่วโมงสร้างฐาน แล้วก็หาอาวุธสัก เจ็ด ชั่วโมง โอ้ย ดูซิว่าเราจะได้อาวุธอะไรใหม่ๆนะครับ ไม่เจออะไรเลย เวรกรรม เอ่อ ช่างมันครับ ก็นี่แหละครับ อยู่คนเดียวเดียวดายนะครับ ถ้ามีผู้อ่าผู้รอดชีวิตนี่มันจะช่วยเราป้องกันฐานด้วยนะครับ โอเค แต่ว่าตอนนี้ไม่มีก็ต้องเป็นอย่างนี้ไปก่อนไป ไป อย่ามาตีไปยิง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  เออ ไอพวกซอมบี้หน้าโง่ อืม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 ตายซะอืออืออะไร แกอย่ามาเยอะ โอ้โห มาเยอะว่ะ เฮ้ย มันเยอะ มันเยอะไปบางที มันเยอะไป มันเยอะไป ฐานกูจะพัง โอ้โห ดู ดูฐานแล้วครับ เลือดฐานนี่แบบหัวภาพ อืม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 เหลือสาม เหลือกี่ตัว สี่ตัว ตายซะ โอ้โห ฐานจะพังแล้ว โอ้ย เหลืออยู่แปด โอ้ย อันนี้ต้องอ่า ป้องกันฐานสักสี่แล้วก็ อีกแปดชั่วโมงลองหาผู้รอดชีวิตนะครับเผื่อมันจะมาช่วยเรา เจอผู้รอดชีวิตสองคนเยี่ยมแล้วก็อืมซ่อม <laughs> ซ่อมฐานไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองโอ้โห มันจะรอดไหมเนี่ยเอาจริง ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยก็ เจอคนสองคนมาช่วยกันแล้วมา ดีมากครับ เออ ยิงทีทีหน่อยยิงทีทีหน่อยเออ นั่นแหละ ช่วยกันช่วยกัน เฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่ซอมบี้วิ่งอืมอืมอืม เฮ้ยมันมีตัวซอมบี้ถือปืนมาให้เราด้วย สุดยอด มาอืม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  เอาดิเอาดิ อืออือ ตีตียิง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 อืมอืมจะรอดไหมเฮ้ยจะรอดไหม เฮ้ยฐานฐานเอาวิ่งหนีไปแล้วเฮ้ยมึงทำอย่างนี้ได้ยังไง มึงทำอย่างนี้ได้ยังไง อะไรวะเนี่ยตายเลยวันที่สามเอง เอาใหม่เลยแล้วกันแหมคราวนี้เราจะหาผู้รอดชีวิตเยอะๆก่อนนะครับแล้วก็ ค่อยไปว่าเรื่องอาวุธ โอเคเรารู้เรารู้เทคนิคแล้ว <laughs> ซอมบี้พวกนี้ต้องตายเองต้องตาย อืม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 อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งกับฐานเรา เมื่อยมือมากตอนนี้คลิกรัวมาก โอ้โห เมื่อยสุดๆมีแต่ปืนพก ตายตายเอ้ยเรียบร้อย เฮ้ย <laughs> พวกนี้นี่แบบ โอเค หาผู้รอดชีวิตสักหกอ่ะสักเจ็ดหาอาวุธสักห้านะครับ ดูซิว่าเราจะได้ใครมาไหมเจอผู้รอดชีวิตสองคนอาวุธนี่หาไม่เจอเลย แต่ก็ยังโอเค เอาละครับ มาช่วยกันยิง คืนที่สองยัง ชิวๆนะครับ ปึ๊บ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 มา โอเคคราวนี้เราจะ เน้นป้องกันฐาน แล้วก็หาอาวุธทีเดียวเลย อาวุธนี้จะได้ให้เพื่อนใช้ด้วยโอ้โหซอมบี้ตัวใหญ่นี่อึดมาก เอาดิปึ๊บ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 อืมอืมช่วยกันยิงช่วยกันยิงเพื่อน เออช่วยกันยิงเยอะๆอืมดีมากดีมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าให้มันเข้ามาในฐาน อ่าอย่าให้มันเข้ามาในฐานเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวจะพินาศ อืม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 ยิงดิยิงเออเจ็ดเอ็ด เจ็ดเอ็ดนี่อ่ายังไงดีวะ สักสองอ่ะหาอาวุธสักสิบ <laughs> ไม่เอาแล้วผู้รอดชีวิตดูสิ เออได้ปืนเยี่ยม เอามาเป็นอาวุธรองนะครับ เอาละได้ปืนใหม่แล้ว มาอืมเออเอาดิปืบปืบอือหือแรงมาก ปืบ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 เฮ้ยมันถือมาอีกกระบอกนึง มีซอมบี้ถือไม่ให้อีกกระบอกนึงครับอืมเออเออเออ เอาดิปื้มปื้มอือหืออือหือซอมบี้แม่งแพ้ปืนนี้อย่างรุนแรงเออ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  ยิงหัวอืมอืมอืม ยิงหัวครับเน้นยิงหัวโอ้ยหัวแตกปาบปาบปาบ ปืบปืบปืบโอ้โหสบายเลย ไม่โดนอะไรไม่โดนอะไรเลยเยี่ยม โอ้ยสบายครับก็ เดี๋ยวหาผู้รอดชีวิตอีกสักหก ป้องกันฐานสักสองอ่ะสามก็ได้ หาอาวุธ สักสองแล้วกันเผื่อฟุกได้นะ เฮ้ยเพิ่งตรงนี้คืออ๋อเปอร์เซ็นต์การหาอาวุธใช่ไหม งั้นเอาเป็นอันนี้แล้วกัน ขอให้ได้อาวุธดีๆเฮ้ย ยู เอ็ม พี ครับ ก็เอา เอาอันนี้มาแทนอันหลักได้ไหมไม่ได้เว้ย เอออันหลักอ่าอันนี้อันเสริม เรียบร้อยครับได้ปืนกลมาแล้ว มาดิ เจอผู้รอดชีวิตอีกหนึ่งคนอืมอืมอืม ยิงเอาดิตายตาย โอ้โหเฮ้ยหมาหมา มีหมาด้วย อืมอืมอืม โอ้โหเอาดิตายตายโอ้โหมีปืนกลแล้วมันว่ะ ตายครับตายอืออืออือ เน้นยิงหัว มาดิ อือหือ ปึ๊บ ปึ๊บเอาดิโอ้โหมันมาก เราต้องไม่ให้วิสักวินาทีเสียเปล่านะครับ อืม ตายครับตายโอ้โห เรียบร้อยชิวมาก <laughs> ชิวชิวขนาดนี้ อ่าโอ้ยนี่อะไร perfect ยี่สิบชั่วโมง โอเคคราวนี้เราหาผู้รอดชีวิตเจ็ดหาอาวุธอีกห้านะครับ อ่าไม่ต้องสร้างเลยเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ของฐานเรายังเยอะอยู่ เฮ้ยไม่เจออาวุธเลยเจอผู้รอดชีวิตอีกหนึ่ง เยี่ยมครับแล้วเรา อ่า <laughs> ไม่สามารถเปลี่ยนอาวุธให้ผู้รอดชีวิตได้เหรอ ก็ช่างมันไม่เป็นไร เอาอย่างนี้แหละต้องรอดให้ได้อืมมาดิ ยิงก่อนโอ้หมา หมาหมามันไวนะครับ เฮ้ยผู้สื่อข่าว อ่าวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คุณ นะครับหลังที่เป็นผู้รอดชีวิตคนสุดท้าย บ้าแล้วเป็นซอมบี้จะมาสัมภาษณ์อะไรอืม ตายซะตายซะเออเออโหจะมาทำข่าวด้วยนะอืมอืมอืมเฮ้ยช่วยกันยิงดิ ตายเออตายตายโอ้ยไอตัวยักษ์ก็มาอือหืออือหือตายตายให้หมด ยิงยิงหัวครับยิงหัว อือหือเฮ้ยมาเยอะมาเยอะ พวกนี้รู้สึกว่ามากันไวมากขึ้น เอาดิเอาดิตายตาย อือเรียบร้อย อุ้ยเหนื่อย อย่างนี้ก็ต้องซ่อมสักนิดนึง โน้ตอะไรเนี่ยกด R reload อ๋อ เข้าใจเข้าใจ ซ่อมสักสี่หาอาวุธอีกเยอะๆเลยแปดดูซิจะเจออะไรไหม shotgun เยี่ยม โอเคเราเอา shotgun เป็นหลักดีไหม เออแล้วอันนี้เป็นรอง โหแจ่มสิครับไม่เอาไม่เอานี้ดีกว่า โอเคไว้ฉุกเฉินนะครับ มาดิ shotgun มาแล้ว ปุ้ง อืม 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 ปึก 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 อุ้ย มีคนเอาถือ shotgun มาให้อีกคน ชักกระสุน ปึบ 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 ชักก่อน ชักก่อน อืม อืม ชัก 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 ปุ้ม ปุ้ม อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเยอะ ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว อือ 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 โอ้โห อื้อหือ มากันเพียบ ปึบ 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 อื้อหือ เอาดิ ปึบ เอาแล้ว ยิง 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 อุ้ย นี่มันพวกตำรวจทหาร อือ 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 โอ้โห ดีนะ มีปืนลอง <laughs> ไม่งั้นเสร็จแน่นอน โอ้ย เกือบไป โอเค สร้างสักสี่ หาผู้รอดชีวิตอีกหก หาอาวุธอีกสองนะครับ ไม่เจออะไรเลย เจอผู้รอดชีวิตอีกหนึ่ง ก็เหลือคราวนี้เอาเป็นปืนนี่แหละ เป็นหลัก แล้วก็ช็อตกันเป็นรองนะครับ มา มาดูกันสิ มา โอ้โห มาแล้วตัวหนึ่ง ยิง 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 เออ ตายให้หมด ตายกันให้หมด ไอหมา ไอหมา เออ ไม่ต้องเข้ามา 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 ปรึ๊บ shotgun นี่ไว้ใช้ยามฉุกเฉินนะครับ ตอนที่แบบมาเป็นหมู่แล้วไม่ไหวจริงๆ โอเค โอ้โห โอ้โห ตายกัน ตายกันละนาว อืม รู้สึกว่าฐานเรายังไม่เสียหายเลยครับ โอ้โห จะเสียหายแล้วเนี่ยตอนนี้ เฮ้ย อย่าแห่กันมาอย่างนี้ เอาดิ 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 เออ อืม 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 โอเค โอเค อือ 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 เฮ้ย <laughs> ก็สักสอง อันนี้สักหก อันนี้ก็สักสี่นะครับ อ่า ปึ๊บ ดูสิ เจอผู้รอดชีวิตอีกสองนะครับ ตอนนี้ก็ยังสบายสบายอยู่ ไปละ โอ้โห มี sniper แอบหลังด้วย ตัวอะไรจะเข้ามาดิ ก็เข้ามาเลย คราวนี้ผู้รอดชีวิตเราน่าจะเต็มแล้วนะครับ ก็เอาเป็นอาวุธดีกว่า อืม ปรืดยิงขาครับ เน้นยิงขา ยิงตัวไม่ค่อยเข้าไอ้พวกอ้วนเนี่ย อืม ยิงหัว ยิงหัวนี่ตายแน่นอน เออ หัวแตกไปซะ อืม อื้อหือ หัวก็ฉูดเฮ้ย หมาหมา อ่า หมามาอีกแล้ว หมาล็อกไวเลอร์ด้วยนะ เฮ้ย โอ้ย หมากี่ร้อยตัววะเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นคืนที่แปดแล้วนะครับ ปื เฮ้ยอืมอืม ปึ้งเอาดิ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 โอ้โห เฮ้ยยังรอดอยู่ อ้าวเต็มแล้วครับ ซ่อมสักหนึ่งหาอาวุธสักสิบเอ็ด <laughs> โอเค คราวนี้แหละ เชนซอนะครับเลื่อย ใช้ยังไงวะ อ่ะไว้ไว้อย่างนี้แล้วกันเป็นอาวุธเสริมนะครับ ยิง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  โอเคตัวอะไรก็เข้ามาเถอะ ดักอุ้ยทำไมมันวิ่งกันหมดเลยวะ เอ็งอย่าวิ่งเยอะ ไอ้อ้วนก็วิ่งนะครับตอนนี้ โอ้โห ดีดีดียังมี sniper คอยหนุนหลัง <coughs> เอาละ โอ้โห เราขอเป็นแนวล่างแล้วกัน อืม ยิงขา มามาดิ โอ้โห มันมาก โอเคสำหรับใครที่จะเล่นเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ มา โอ้ยจะเช้าแล้วซอมบี้กระจอกว่ะ <laughs> ยังไม่ได้ใช้เลื่อยเลยเนี่ย ไหนลองใช้ดูสิ อ๋ออย่างนี้อ๋ออย่างนี้นี่เองมาใกล้ๆแล้วก็จัดการเลื่อยเลยครับ ไม่มีอะไรเลย โอเคหาอาวุธกันยาวๆได้อะไรเอ่ย ได้หืม โอ้โห shotgun คู่เหรอต้องลองครับต้องลอง ถ้าทางจะแรง <laughs> มา ยิง ยิง เออซอมบี้หมาเถอะ หมาเถอะอือหือ ไอ้บ้านี่ไอ้อ้วนวิ่งอยู่นั่นน่ะ อย่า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 เยอะอย่าเยอะอย่าเยอะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฐานเราจะพังไม่ใช่อะไร อืมอย่าเข้ามาไหนลอง shotgun คู่สิอืมอืม อืมอืมโอ้ยแรงอยู่นะอืมอืมมาดิ ปื้มปื้มโอ้โหใช้ได้ใช้ได้อืมอืม ปื้มปื้มโอ้โหยิงขามันไม่ตายเว้ยอื้ออื้อ แปดหก ปื้ม <laughs> จ่อหัวเลยครับ เรียบร้อยตอนนี้ฐานเราแปดห้า เออ เอายังหาผู้รอดชีวิตได้อีกเหรอ งั้นหาสักหกอาวุธสักสี่ พอไหม พอแล้วครับ เจอผู้รอดชีวิตหนึ่งแล้วก็ได้ Hunting Rifle มาด้วย โอเคอย่างนี้แหละ ไหนลอง Hunting Rifle สิ มีนัดหนึ่งอืม ปืบ ปืบ ปืบโอ้โหแรงอย่างนี้นี่เองอืม ปืบโอ้โหเอาสิครับยิงหัวยิงหัว ปืบ ปืบ อืม ปืบ โอ้โห หัวแตกนะครับ อืม อืมอืม อืมอืม ปืบ ปืบ ปืบเฮ้ยยิงให้โดนดีวะ เออ เออ ปืบ อืม ปืบ อย่า อย่าเข้ามา เออ ไอ้พวกนี้มันอะไรวะเหลือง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 นักโทษเหรอ นักโทษเหรอ เฮ้ย โอเค ผู้รอดชีวิตเต็มอีกแล้ว ปึ๊บหนึ่ง หาอาวุธกันต่อ เอาละ ยาวๆเลยครับ เจอยูซี่ โอ้โห ท่าทางจะดีกว่าเว้ย เอานี้ออก เอายูซี่ใส่ครับ โอเค ลองดู โอ้โห ท่ายืนโคตรเท่ อืม เอาดิ โอ้โห กระสุนเยอะ กระสุนเยอะมาก เอาดิ โอ้โห แรงไหม แรงอยู่นะเนี่ย กระสุนเยอะมาก พูดเลย อืม มา ตัวอะไรก็มา ตาย ตายก่อนถึงรังเราอะ <laughs> ยิงหัว โอ้หัวแตกกระจาย ปรูไอ้อ้วนก็มาเหอะ ตายอย่างเดียวครับ เฮ้ย หมาเยอะ หมาก็เยอะ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย อย่าเยอะ <laughs> ป้องกันไม่อยู่ โอ้โห ฐานเรารู้สึกจะเสียหายหนักครับคราวนี้ ปึ๊บ โอ้โห จะเช้าแล้วครับ ยิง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 อืมอืม มา ปุ้ง ปุ้ง เรียบร้อย เอ้า เพื่อนเราหายไปคนนึง เออ หนีไปไหนวะ Escape Open Option อ่ะ ซ่อมสักห้าแล้วก็หาผู้รอดชีวิตสักหก หาอาวุธหนึ่ง เจอผู้รอดชีวิตหนึ่ง อาวุธหาไม่เจอนะครับ ไม่เป็นไรก็ไปกันอย่างเงี้ยแหละ เอาละยิงดักไว้ก่อนเลย ตัวอะไรจะมาก็มาเถอะ เฮ้ย รู้สึก โอ้โห มีพวกหน่วยสวาทมาแล้วคราวนี้ แม่งใส่เกราะมาเต็มมาก เราจะรอดหรือไม่ โอ้โห ฐานเราตอนนี้ก็ กลับมาแข็งแรงสดใสเหมือนเดิม หมาไม่ต้องวิ่งมา เอาดิ หมาบอกไม่ต้องวิ่งมา โอ้โห ไอ้อ้วนด้วย ขี้เกียจยุ่ง ไอ้อ้วนพวกนี้ ไอ้อ้วนพวกนี้ ทำไมเยอะจังวะ เฮ้ย เยอะ เยอะ เอ็งเยอะ เดี๋ยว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  ค่อยๆสิวะ มาซะแบบ เฮ้ย ค้างค้าง เฮ้ย ติดติดติดโถเกือบแล้ว ฐานยับเยินเลยแม่ง โอ้ย สามพอ หาอาวุธเยอะๆ ปืนอะไร เอ็ม ซี เอ หนึ่ง โอ้โห เยี่ยม อันนี้ออกไป เอา เอ็ม ซี เอ หนึ่ง เข้ามา มีอาก้าด้วยนะ แต่ยังไม่มี โอเค เราเอาเป็นลูก ลูกซองคู่ดีกว่า โอเคครับ เผื่อยามฉุกเฉิน มา เฮ้ยมึงจะวิ่งไปไหนเล่าขึ้นข้างบนทำไม โอเค โอ้โหเอาดิ เฮ้ย เฮ้ยคีย์บอร์ดค้างอ่ะมันขึ้นข้างบน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเออ เออ อย่าอย่าขึ้นไปข้างบน คีย์บอร์ดแม่งค้างเฉย โอเคครับไอ้นี่มันโอ้โหหน่วยสวัสดยิงขามันมันไม่มีเกาะตรงขา เดี๋ยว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 โอ้โหโอ้โหเฮ้ยค้างค้างโอเคลงมาข้างล่างได้แล้วครับ แม่งกูจะตายเพราะไอ้นี่ค้างนี่แหละ ยิงขา เออ อืม ลงข้างล่างดิเฮ้ยลง ยิงหัวก็ได้อะ เออตายครับ อุ้ยรู้สึกฐานยังปลอดภัยอยู่ สบายสบายเลยตอนนี้ จะค้างอะไรวะเนี่ย โอเคครับก็ซ่อมหนึ่งแล้วก็หาอาวุธ ฟึบเราจะรอดได้ถึงกี่วัน หาอาวุธไม่เจอนะครับ ไปกันต่อ ค้างไหมหายังยังไม่เลิกค้างอีก อื้อ เวน ปืนนี่ดีสุดแล้วตอนนี้ เป็นปืนกลที่รุนแรงมากๆนะครับ กี่นัดสามสิบนัด ยิงให้โดนเนี่ยเออ ยิงขาก็ได้อ่ะ โอ้โหแรง <laughs> ยิงไม่ถึงแม็กก็ตายกันแล้วนะครับ สำหรับปืนพวกนี้ ไม่ต้องมาเลยไม่ต้องมาเลยเออตายไปซะ โอ้ยโอ้โห ตอนนี้ขยับไม่ค่อยได้แล้ว คีย์บอร์ดค้าง <laughs> แม่งเลื่อนขึ้นอย่างเดียวแล้ว ตอนนี้ไม่มีตัวใหม่ๆมา เพื่อนเราก็ยังอยู่ครบ ไม่มีตัวไหนหนีไปนะ สบายละ รวมกันเราอยู่นะ ทิ้งกูมึงไปตาย <laughs> โอเคฐานเราก็สบายสบาย เฮ้ยอย่าพึ่งอ่าสักสอง อาก้าได้ยังเอออาก้านี่แหละ โอเคครับเอาอันนี้ออกเอาอาก้าเอ้ย นี่เพิ่งอาก้าใส่เอาช็อตกันคู่ใส่มาเสริม มาเลย อืมเป็นไง แรงไหมพวก โคตรแรงครับ หน้าแตกกันไปยับ <laughs> ยับยับยุยี่ ยิงขา โอ้ ซอมบี้เยอะเหลือเกิน โอ้โหยเอาดิ มีอาก้าแล้วเราก็ไม่กลัวเท่าไหร่ เฮ้ยแต่ทำไมพวกนี้มันเริ่มโหดร้ายขึ้น เออยังได้อยู่ยังได้อยู่ ยิงหัว ยิงหัว มาเพียบเลยเว้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น ทีละตัวสิวะ โอ้โหไม่รู้จะยิงตัวไหนดี โอ้ย ตายให้หมดตายให้หมดเออนั่นแหละ โหป้อมเราแม่ง เกือบพังเอาดิ ยิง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 อืมอืม โอ้ตายกันแล้วนาว อ้าวคนหนึ่งแม่งหายไปแล้ว โอ้ ไอ้กากเอ้ย แม่งแอบหนีไปตอนไหน ยิงยิงอาม่า <laughs> เรียบร้อย อ่าละเราจะ สักหก อันนี้สักหกโอเค เอาละป้อมแล้วก็ สร้างกลับมาเจ็ดเอ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ไม่มีอาวุธอะไรแล้วเหรอ อย่างนี้ก็สบายสิ เออเรียบร้อย ยิงหัวยิงหัว ยิงหัวไว้เออมันตายเร็วตายเร็ว อ่านั่นแหละ ยิงขา โอ้โหโอ้โหโอ้โห มากันใหญ่ ทำไมมีแต่อ้วนๆยิงขาเอาก็ได้อะ <laughs> อย่าเยอะ บอกว่าอย่าเยอะเฮ้ยทหารเอา เอ็ม สี่ มาให้ด้วยนะ สุดยอดไปเลย เยอะละเริ่มเยอะละ ฐานเราจะป้องกันไม่อยู่แล้วเนี่ย โอเคจากการไอ้ไอ้ไอ้ป้านี้สิเรายิงไม่ถึง โอเคครับ ข้างบนนี่กำลังมีปัญหาอ่าเรียบร้อย โอเค ไม่ตายสักทีนะวันวันที่สิบเจ็ดแล้วเนี่ย โคตรโหด ปกติไม่เคยเล่นมายาวนานขนาดนี้ ปึ๊บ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  ข้างบนก็เคลียร์กันไปเองแล้วกัน เรียบร้อย เช็ดเคยังมี Barrett อีกโอ้โหมันไปอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เยี่ยมเลยครับขนาดนี้ต้องลองครับ ก่อนจะจบเกม มันอยู่ไม่ได้หรอกถ้าเราไม่ลอง Barrett นะครับ มา อือหืออือหือเอาดิเฮ้ยตัวตลกตัวตลก ไม่ตลกนะเว้ยเออ อืมเฮ้ยยิงขาเอาก็ได้เออ โอ้โห เออเป็นไงเป็นไงล่ะ ปืนเทพนะครับ <laughs> โผล่มาตอนสุดท้ายเออ อืมหัวแตกหัวแตกแม่นด้วยไม่ใช่อะไรแม่นด้วยเออ อืม ตายไหมล่ะ ตายไหมล่ะ โอ้โห เออ เออ <laughs> สมเป็นปืน Barrett sniper ที่แรงสุดๆนะครับอืม โอ้โหชัก แถมยังชักไวอีกกูไม่ต้องเอาปืนอะไรแล้วตอนนี้เออ อืมอืม เออ เออโอ้โหโอ้โห อืม นี่แน่ ไม่ต้องไม่ต้องเลยไม่ต้องเข้ามาอืม ยิงขาก็ได้อ่ะยิงขาเอาอือ อือ อือเรียบร้อยครับ <laughs> เอาเฮ้ย วันที่ยี่สิบ อ้าวรอดแล้ว วันที่ยี่สิบ โอ้โห รอดแล้วนี่ โอ้โหตอนนี้เราสามารถอ่าอยู่รอดได้ถึงวันที่ ยี่สิบ แล้วครับ Where to from here who know เยี่ยม โอเคครับ ก็รอดแล้วเรียบร้อย สำหรับเกมนี้ก็มีการ <laughs> มีฉากจบด้วยนะ แหม เพิ่งรู้ โอเคครับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ แหม สนุกมากเลยเกมนี้ อย่าลืมนะครับ สามารถไปเล่นได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็เจอกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีครับผม